สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแม่มี่มีเมนูใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ บางทีเพื่อนๆก็อาจจะไม่รู้จักเมนูนี้นะคะ ยังไงก็ตามเข้ามาดูกันได้เลยนะคะ ไปช่วยแม่มี่ทำด้วยก็ได้ค่ะ ไปค่ะ วันนี้แม่มี่จะมาทำแกงคั่วไก่ใส่ใบยอนะคะ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะคะแต่ว่าแถวบ้านแม่มี่จะเป็นที่นิยมทานกันนะคะก็มาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ก็คือใบยอนะคะอันนี้ใบยอที่แม่มี่เก็บมานะคะก็ ไม่อ่อนไม่แก่นะคะ ถ้าหากว่ามีอ่อนได้ก็อ่อนนะคะไม่อ่อนไม่แก่ก็คือเหมาะสำหรับทำห่อหมกนั่นแหละค่ะ แล้วก็ ซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนะคะอันนี้ไม่ใช่ถึงว่าเป็นซี่โครงกระดูกหมูอ่อนนะคะเป็นกระดูกหมูอ่อนในเชิงแก้มนะคะเนื้อแก้มนะคะเนื้อกระดูกหมูอ่อนแก้มนะคะนี่ค่ะเนื้อแก้มนะคะ ก็ประมาณ ครึ่งกิโลได้นะคะครึ่งกิโลถึง7ขีดได้นะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะสำหรับโรยนะคะ ข้าวคั่ว3ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ อันนี้จะอยู่ในส่วนของน้ำพริกนะคะแล้วก็มีใบมะกรูดนะคะ 4-5 ใบนะคะ กระเทียมนะคะกระเทียม5กลีบแล้วก็หอมแดงหัวใหญ่หัวหนึ่งนะคะ พริกแม่มี่ก็ใช้เบาๆแค่13เม็ดนะคะไม่เยอะนะคะพริกจินดากับพริกอะไรก็ไม่รู้ยาวๆเนี่ยค่ะเผ็ดมากเลยนะคะแล้วก็ มีข่านะคะข่า3แว่นรากผักชี1รากแล้วก็ ขมิ้นนะคะหัวขมิ้น1ข้อมือนะคะตะไคร้นะคะตะไคร้พอดีเป็นตะไคร้หัวเล็กนะคะถ้าเป็นหัวใหญ่ก็ใช้2หัวหัวเล็กแบบแม่มี่ก็ใช้อยู่3หัวนะคะ กะปิ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ1โต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะแม่มี่เอาใช้ตัดรสนะคะ1ช้อนชาค่ะ น้ำปลานะคะน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ รสดีนะคะ1ช้อนชาค่ะวัตถุดิบเรามีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยค่ะแต่ก่อนนั้นแม่มี่ก็ขอไปตำน้ำพริกแกงก่อนนะคะอันนี้จะอยู่ในส่วนของน้ำพริกแกงนะคะ ข่าตะไคร้รากผักชีขมิ้นนะคะ พริกนะคะ แล้วก็ กระเทียมหอมแดงนะคะ กะปิค่ะอันนี้จะอยู่ในส่วนของเครื่องตำน้ำพริกนะคะไปค่ะเดี๋ยวแม่มี่ไปตำน้ำพริกเสร็จเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกแม่มี่จะใส่น้ำมันลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ มันนิดนึงนะคะ จากนั้นก็นำน้ำพริกนะคะ ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ เราจะค่อยๆผัดนะคะ ตามด้วยกระดูกหมูเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะ ผัดให้น้ำพริกมันแห้ง แล้วก็เนื้อหมูมันงวดอีกหน่อยนะคะ ให้หอมค่ะ พอได้แตกมันนิดนึงนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่ น้ำล้างครกลงไปนะคะ น้ำก็ประมาณ1แก้วกินน้ำของเรานี่แหละค่ะ เราจะค่อยทยอยเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ จนกว่า หมูของเราเนี่ย จะเปื่อยนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ เราจะรอจนกว่าน้ำจะแห้งค่ะ ตอนคั่วน้ำพริกนะคะ แม่มี่ลืมบอกไปค่ะว่าเราใช้ไฟอ่อนในการคั่วน้ำพริกนะคะ จากนั้นเราก็สามารถเร่งไฟได้นะคะ คั่วน้ำพริกกับหมูใช้ไฟอ่อน พอใส่น้ำเสร็จปุ๊บเร่งไฟได้เลยนะคะ หมูเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ แม่มี่ก็จะใส่รสดีนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ลงไปเลยนะคะ เราจะให้หมูเปื่อยอีกหน่อยนึงนะคะ ก็น่าจะประมาณ15นาทีได้ค่ะ แม่มี่ขอชิมรสนิดนึงนะคะ กลิ่นเค็มอาจจะลอยมาตุๆเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าใบยอของเรายังมีอีกถ้วยใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะน้ำก็เริ่มแห้งเริ่มงวดแล้วนะคะ เนื้อหมูของเราก็ เริ่มจะเปื่อยได้ที่แล้วแม่มี่จะขอเติมน้ำอีกเล็กน้อยนะคะ อีกสักประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบยอลงไปเลยนะคะ เราจะ คั่วจนกว่าใบยอจะเปื่อยนะคะเราจะไม่ให้ใบยอไอ้นี่นะคะแต่ว่าถ้าเปื่อยออกมาแล้วก็ใบยอก็อาจจะสีดำไม่เขียวนะคะเพื่อนก็ อันนี้หน่อยนะคะทำใจนิดนึงนะคะเพราะว่าสีอาจจะไม่สวยนะคะแต่ว่ามันเปื่อยแน่นอนค่ะ แม่มี่จะขอชิมรสนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเติมน้ำลงไป เราก็จะเช็คใบยอด้วยนะคะว่าสุกหรือยังนะคะ เราจะรอให้ใบยอเปื่อยอีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ทั้งใบยอแล้วก็หมูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะแม่มี่จะใส่ข้าวคั่วลงไปเลยค่ะ นี่นะคะจากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ นี่นะคะใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะเดี๋ยวเราจะทานเลยแม่มี่ก็ใส่เลยนะคะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ เสียดายไม่มีพริกขี้หนูนะคะกำลังปลูกอยู่ค่ะไม่อย่างนั้นจะวางระเบิดสักเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปตักใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะแกงคั่วนะคะแกงคั่วกระดูกหมูนะคะใส่ใบยอของแม่มี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะส่วนรสชาตินะคะ ก็มีความเผ็ดนะคะแล้วก็ความหอมของกะปิแล้วก็เครื่องนะคะมี กลิ่นหอมของใบยอด้วยนะคะใบยอกับใบมะกรูดตัดกันนะคะรสชาติก็จะออกเค็มเผ็ด นิดๆนะคะเค็มหน่อยๆเผ็ดนิดๆนะคะแล้วก็ มีความกลมกล่อมของน้ำตาลช่วยตัดรสนิดนึงค่ะนี่ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมของข้าวคั่วลงไปด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะแกงคั่วไก่ใส่ใบยอของแม่มี่น่าทานไหมคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะส่วนรสชาตินะคะถ้าหากว่าเพื่อนจินตนาการไม่ออกลองจินตนาการไปถึงห่อหมกห่อนึ่งหรือว่าแกงแคของทางเหนือนะคะรสชาติก็จะออกแนวประมาณนี้นะคะก็ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะแล้วก็อุดหนุนยาดมยาอมยาหม่องให้แม่มี่ มีคลิปใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะคลิปนี้แม่มี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ